วันนี้เรากำลังอยู่กับตัวนิสสัน นาวาร่า 2.5 EL ตัว Black Edition ปี 2019 ค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้นะคะ เลขไมล์เพียง 73,000 โลเท่านั้นนะคะ โคตรสวยนะคะพี่ๆค่ะ ภายในภายนอกสวยงามมากๆ สันเหลี่ยมตัวรถไม่มีร่องรอยเลยคันนี้นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะคะ ใครอยากชมภายในนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะลูกหมูประจำการอยู่ที่สาขาหนึ่งนะ ของบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนั่นเองนะคะ อยู่มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนั่นเองนะคะ ใครมาไม่ถูกนะ โทรมาหาลูกหมูได้เลยนะคะ หรือว่าทักไลน์มาก็ได้เบอร์ลูกหมูทิ้งไว้ให้แล้วสามารถแอดไลน์ขึ้นนะคะพี่ๆวันนี้นะคะ แนะนำแล้วก็โคตรนำเสนอเลยคันนี้นะคะ เป็นตัวนิสสันนาวาร่า 2.5 EL ตัว Black Edition ปี 2019 นะคะ คันนี้เลขไมล์ 73,000 โล กับราคา 519,000 นะคะ ผ่อน 9,300 นะคะ 9,300 นะคะ บอกเลยคันนี้โคตรคุ้มพี่ๆค่ะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆตัวรถกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้ารายละเอียดตัวรถนะคะ ให้ดูเลยนะคะ ภายนอกนะคะ สวยงามนะ ไม่มีที่ติเลยนะคะ สติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบแบบนี้นะคะ ด้านท้ายนะคะ สวยงามค่ะพี่ๆ คันนี้มีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยนะคะ โลโก้ต่างๆ ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ คันนี้เป็นตัว EL นั่นเองนะ ใครสนใจคันนี้บอกเลยต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ และรีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยนะ คันนี้ได้เป็นสีแดง 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ด้วยนะคะพี่ๆ มีกล้องถอยมาให้แล้วเรียบร้อย มีจอทัชสกรีนมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้ ไมล์ 73,000 พี่ๆ โคตรคุ้มกับรถปี 2019 ใช้งานไปโคตรน้อยนะคะ คันนี้นะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ ได้เป็นหลอดไฟแบบโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ แถมมีไฟ daytime running light ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟเลี้ยวในตัวนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ จะเป็นไฟตัดหมอกให้แล้วนะคะ เป็นแบบ LED สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ตัวกระจังหน้าค่ะพี่สวยตอบรับกับรถมากๆ ทะเบียนได้ทะเบียนนี้ไปเลยสวยงามจริงๆนะคะ คันนี้บอกเลยใช้คำว่าสวยได้โคตรเปลืองนะจ๊ะ คันนี้ได้เป็นสีดำ นะคะ ฝากระโปรงนะคะ ตัดสีดำนะคะ โคตรเท่เลยนะคะ ซุ้มล้อพี่ๆ มาดูตรงซุ้มล้อกันนะคะ ซุ้มล้อก็เท่ไม่เบาเลยนะคะ แต่งทรงออฟโรดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่โป่งคุมล้อแนบชิดสนิทแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ นะคะ สวยงามค่ะพี่ทั้งยางทั้งแม็กนะคะ เดิมๆหมดเลยนะคะ เป็นแม็กเดิมมาจากโรงงานนะคะ ภายในค่ะพี่โช้คเดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ บอกเลยนะคะ ข้อดีของเพชรยนต์นะคะ ข้อดีของเพชรยนต์คือการันตีโครงสร้างนะคะ รถต้องเป็นรถเดิมนะคะ ไม่ปรับปรุงแก้ไขไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอใหม่แน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะอ่ะนี่เรามาดูนะคะ ดูสังเกตง่ายๆนะคะ ถ้ารถมีชนหนักมานะคะ พวกแผ่นเพจต่างๆ ทุกอย่างตรงนี้มันจะลบหายไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยตรงนี้หัวน็อตนะคะ ต้องไม่ใช่สีนี้นะ ถ้าเป็นรถที่ชนหนักมานะคะ หรือมีการเปลี่ยนประตูอะไรมาก็แล้วแต่นะคะ มันจะไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถนะคะ อันนี้คือสีเดียวกับตัวรถ หัวน็อตไม่มีรอยขยับเลยค่ะพี่ๆ ให้ดูเลย นะคะ ถ่ายให้ดูแบบละเอียดละเอียดแบบนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้าง นะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะพี่ หัวน็อตไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยพ่นสีทับเลย นี่คือข้อดีของเพชรยนต์ สติ๊กเกอร์ต่างๆ ยังอยู่ครบแบบนี้เลย นะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยงามมากจริงๆนะคะ ภายในค่ะพี่ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะ ตัดกับด้ายสีส้มได้สวยงามมาก สวยหรูดูแพงมากๆเลยนะ คันนี้เดี๋ยวเราถอยออกมาให้ดูไกลๆนะ ไกลๆนะ ภายในนะคะ คอนโซลต่างๆค่ะพี่สะอาดตาสะอาดใจเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเรานะคะสตาร์ทรถให้ดูดีกว่านะคะ เผื่อพี่ๆอยากเห็นนะคะ ว่าเลขไมล์จริงไหม คันนี้เป็นปุ่ม push start แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูเลย นะคะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเข้ามาอยู่ในรถสักครู่นะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์ 73,878 กิโลเมตรนั่นเองนะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้เลยนะคะ control ต่างๆได้หมดเลยนะคะพี่ๆ คันนี้อ่ะให้ดูตรงนี้อีกหนึ่งทีนะคะ สวยงาม คันนี้นะได้เป็นจอ touch screen ด้วยค่ะพี่ๆ เดี๋ยวลองเข้าเกียร์ถอยหลังให้ดูนะ นี่นะคะ มีปรับองศาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ดูว่ารถเราจอดอยู่ตรงไหน อันนี้คือดีนะ เหมาะมากสำหรับคนที่เพิ่งหัดขับรถหรือยังขับรถไม่แข็งนะคะ เวลาถอยหลังอะไรเงี้ย เราระมัดระวังอยู่แล้ว และยิ่งเรามีกล้องแบบนี้มีเซ็นเซอร์มีให้ดูนะคะ องศาต่างๆเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ออปชันของนิสสันเนี่ยเขามีมาให้ครบจริงๆนะคะพี่ๆ คันนี้ได้เป็น Air Auto ด้วยนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะ มีช่องใส่แก้วให้ 2 จุดแบบนี้นะคะ มีช่องเก็บของให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มี power outlet ตรงนี้ให้ชาร์จแบตด้วยนะคะ ครบจบที่นี่เลยนะคะ ตัวนิสสัน นาวาร่า 2.5 EL ตัว Black Edition นั่นเองนะคะ ฟังก์ชันต่างๆนะคะ มีให้ครบแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ ใครอยากรู้อะไรนะคะ เชื่อมได้หมดเลยนะบลูทูธเชื่อมได้หมดนะคะพี่ๆ อ่ะ ครบแล้วเนาะภายในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารกันด้านหลังนะคะ เป็นปุ่ม push start เนาะลูกหมูแจ้งไปแล้วนะคะ คันนี้สวยครบจบที่นี่เลยนะคะ 519,000 นะคะผ่อน 9,300 บาท แต่ได้นิสสันนาวาร่านะคะ ตัวยกสูงไปด้วยนะคะ สวยงามมากๆเดี๋ยวเรามาแวะตรงนี้กันสักนิดนึงนะคะ ตรงนี้เป็นปุ่มปรับปิดกระจกแบบไฟฟ้านะคะ กระจกข้างนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังกว้างขวางค่ะพี่นั่งสบาย นะคะ มีช่องวางแก้วให้ด้วยตรงนี้แถมมีแอร์หลังให้ด้วยพี่ๆค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เดี๋ยวเอาไปเก็บงานให้เรียบร้อยเลยนะ ไม่ต้องห่วงนะคะ สวยงามแบบนี้นะคะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะ บอกเลย 519,000 ผ่อน 9,300 บาทนะคะ เครดิตดีจะเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ตัวยาง ตัวแม็กต่างๆ สวยงามค่ะพี่คันนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะ ได้เป็นตัว Black Edition เนาะคันนี้บอกเลยว่าไฟเดิมจากโรงงานไม่มีรอยแตกไม่มีรอยเหลืองเลยนะคะ แม็กไลเนอร์นะคะ ก็เป็นแม็กไลเนอร์เดิมมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ คันนี้มีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันนะคะ ด้านล่างมียางอะไหล่เพลากลางทุกอย่างยังอยู่ครบแหนบทั้งสองข้างก็ยังอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากออกรถนะคะ และอยากรู้ว่าอาชีพที่ตัวเองทำนั้นนะคะ สามารถออกรถได้ไหมเดี๋ยวมาชี้แจงกันในคลิปนี้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากออกรถนะคะ เป็นพนักงานประจำนะคะ อายุงาน 1 ปีขึ้นไปนะคะ หรือจะเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคม หรือมีหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ สามารถออกรถได้นะคะ แล้วก็จะได้ดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะ 2.794 ปีเลยนะคะสำหรับใครที่ คือสงสัยอยู่ว่าอาชีพที่ตัวเองทำนั้นน่ะสามารถออกรถได้ไหมทักมาปรึกษาลูกหมูได้เลยนะคะ แต่สำหรับกลุ่มอาชีพอื่นๆ ไม่ต้องน้อยใจไปพี่ๆค่ะขอมีเครดิตผ่อนดีผ่อนตรง 1 ปีขึ้นไปนะคะ ไม่ติดล่าช้า ไม่ติดแบล็คลิสต์นะคะ สามารถออกได้เดี๋ยวลูกหมูช่วยดันนะคะ ขอแค่มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนพอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายนะ หรือจะเป็นรับเหมาก่อสร้างนะคะ มีเอกสารยืนยันรายได้ ชัดเจนนะคะ หรือจะเป็นเกษตรกรนะคะ มีเล่มเขียวนะคะ บอกเลยนะคะ ลูกหมูช่วยดันได้ทุกเคสแน่นอนนะคะ ขอแค่ไม่ปิดบังข้อมูลกันก็พอนะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ อ่ะอย่างแรกนะคะ มาดูที่หน้าห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ คานนะคะพี่ๆเป็นคานเดิมจากโรงงานนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะ เม็ดอาร์ตยังเรียงกันสวยแบบนี้เลยนะคะ มั่นใจได้เลยว่าด้านหน้าไม่มีชนมาแน่นอนทั้งคันคันนี้บอกเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้ค่ะพี่ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะ ให้ดูฝากระโปรงหน้าได้เลยนะคะพี่ๆสวยงามแบบนี้เลยครับผมนะ ใครสนใจคันนี้อย่าลืมทักอย่าลืมโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะ บอกเลยตอนนี้นิสสันนาวาร่าว่างคันเดียวแล้วพี่ๆมา 4-5 คันจองภายในวันเดียวเท่านั้นนะ บอกเลยนะคะ จองภายในวันเดียวเพราะว่านิสสันเนี่ยคนเล่นเยอะเหมือนกันนะคะ ถึงจะเป็นแบรนด์รองนะคะ แต่ก็มี FC เยอะอยู่ นะเข้ามาปุ๊บไปปั๊บแน่นอนนะคะใครสนใจก็อย่าลืมทักหาลูกหมูได้เลยคันนี้เป็นเครื่อง 2.5 นะคะหรือ 2,493 ซีซีนั่นเองนะคะใครสนใจนะคะเอาไปใช้งานได้เลยนะคะของเหลวต่างๆนะคะพวกแบตของเหลวน้ำมันเครื่องต่างๆของเหลวนะเดี๋ยวลูกหมูจัดการเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดเลยนะคะเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดเลยนะคะพี่ๆเอารถไปใช้ได้เลยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะเดี๋ยวลูกหมูจัดการให้เรียบร้อยไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่มาจองกับลูกหมูเท่านั้นนะที่มาจองกับลูกหมูเท่านั้นนะคะบอกเลยวันรับรถแถมฟรีน้ำมันรถ 2,000 บาท นะคะแถมฟรีน้ำมันรถมูลค่า 2,000 บาทนะคะและมีประกันฉุกเฉินมูลค่า 5,000 บาทอีก 1 ปีนะคะสำหรับคนที่มาจองกับลูกหมูเท่านั้นนะคะหรือใครสะดวกเดินทางอยากมาดูรถด้วยตัวเองทักหาลูกหมูนะคะบอกเลยนะคะว่าเดี๋ยวลูกหมูพาเดินชมรถด้วยตัวเองและของแถมได้ตามที่แจ้งไปในคลิปเลยนะคะใครสนใจอย่าลืมทักอย่าลืมโทรหาลูกหมูนะคะวันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะวันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ